พงพันเสือตายายพ่อแม่ ควรสินบนอบไว้ย่อไว้ที่สูง พระราบุญตามมะคำแนวนำอยู่ทรง ปรารถนาอันใดคงสิลุลาบได้ โดยดามดังประสงค์พี่น้องเอ่ย สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาลนะครับ พบพ้อกันคือเก่านะครับมื้อนี้อยู่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวจะพาไปสำรวจตลาดงัวในมื้อนี้นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีตอนรับพี่น้องนะครับเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาล Channel นะครับ มื้อนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ ที่ยี่สิบแปดนะครับเนาะ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เนาะ ท่ามกลางบรรยากาศนะครับฝนเพิ่งตกเช้าใหม่ๆเนาะ อากาศกระร่มเรื่นนะครับมื้อนี้ ขี้ฝุ่นบ่มีนะครับขี้ฝุ่นขี้ไงบ่มีเลย พี่น้องมาซื้อข่วงควายนะครับคึกคัก งัวควายนะครับนี่ ตอนนี้ผมอยู่ด้านโซนตลาดควายนะครับ ดูสภาพบรรยากาศนะครับของตลาดนัดวารินชำราบนะครับตลาดนัดโคกระบือวารินชำราบเนาะ นายห้อยกับเขาหลายนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งราคาน้ำกันนะครับมื้อนี้ว่าเป็นจังไหนเนาะเดี๋ยวไปสืบไปสอบถามน้ำกันนะครับ บรรยากาศคึกคักคึกคืนนะครับเนาะ เต็มเลยพี่น้องห้องนี่ เดี๋ยวเบิ่งนะครับเบิ่งราคา พี่น้องก็มาซื้อมาขายหลายนะครับมื้อนี้ได้ข่าวว่านายห้อยก็มาซื้อหลายกัน นะครับ จากโฆษกเพิ่นประกาศนะเมื่อกี้นี่ว่า นายห้อยก็เขามาซื้อผู้ละห้าโตหกโตนะ คึกคักนะครับตลาดวารินตลาดนัดโคกระบือวารินเฮา เยอะเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ว่า เจ็ดโมงกว่าๆนะครับเนาะ เจ็ดโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งราคาน้ำกันนะครับเอาสัมผัสเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะ ขออนุญาต
เอามาสองครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเบิ่งควายงามไปน้ำกันนะครับพี่น้องเนาะ ของนายห้อยเฮา
อ๋อเดี๋ยวคือควรจะ ขายเป็นกล้วย
มื้อนี้มาจากตัวครับ
เอามาสองครับ
สองตัวเนาะ
เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
เหลือตัวเดียวขายไปแล้วตัวหนึ่ง
ขายไปตัวหนึ่ง
ตัวไหนขายอะไรมันไหน
ขายสองหมื่นกว่าบาทครับ
สองหมื่นกว่าบาทว่าควายควายผู้หรือควายแม่ขายไป
ตัวเมียครับ
มาเด้อมาเอาเด้อตัวทุดท้ายได้นี่
ควายแม่เนาะ อ่าตัวนี้เหลือตัวเดียวเด้อเอาเอาใหญ่แตะใหญ่แตะใหญ่แตะ
ลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปยามนะใหญ่แตะเด้อ
เอาใจนี่ลูกว่าอะไร
<laughs> เดี๋ยวกำลังสัมผัสเนี่ย ควายแม่หรือควายผู้เนี่ย
ปูครับ
ควายผู้เนาะ
ไปแม่แบบ
แต่จักปีนะพี่
สองปีกว่า
ควายสองปีกว่าเด้อพี่น้องเด้อ ผมเนี่ยเบิ่งสภาพกับพ่อเลี้ยงอยู่ได้ สูงประมาณร้อยสามสิบบวกอยู่เนาะ ร้อยสามสิบบวกนะครับ บักพูนะครับมันมี ผสมได้ยัง ยังว่าท่านได้มีผลงานเนาะ ไว้สองปีกว่านะครับ น่าจะใกล้สมเลยแล้ว อ่ะมันยังตื่นสนามอยู่ จากไรหลายปันไดตัวนี้
สามสิบแปดครับ
สามหมื่นแปดนะครับได้พี่น้อง ราคาอยากได้นะครับตัวนี้ สามสิบแปด งามอยู่เด้อพี่น้องเด้อสามหมื่นแปดต่อรองไหนเนาะ อยู่ใส่นี่กล้วย
อยู่ตาลสุมครับ
กล้วยตาลสมเฮา บ้านยังตาลสม
อยู่เชียงแก้วครับ
บ้านเชียงแก้ว บ้านหน้าค่ายใกล้ๆกันเนาะเชียงแก้วนะครับเนาะ บ้านเชียงแก้วเนาะ กล้วยงามนะครับพี่น้อง เชียงแก้วเพิ่นก็มีมีน้ำคลองอยู่เนาะ มีน้ำคลองนะครับ เอามาสองเหลือตัวเดียว งามอยู่เด้อ เอาฝากเบอร์โทรนะ ศูนย์เก้าเก้า
เจ็ดหก
สี่เจ็ดหก แปดแปดหกห้าเนาะ พิกัดเชียงแก้วตาลสุมเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้โทรมาหา อ้ายเรานะครับมื้อนี้เพิ่นเอามาสองไปแล้วตัวหนึ่ง ช่วงนี้ก็มี พ่อค้ามาซื้อดีเนาะควายเนาะ มีเวียดนามเขานะครับเนาะ งามอยู่นะพี่น้องเด้อ มีรถรับส่งเยอะพี่เนาะ โอเคอ่ะมันหมานเด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็โทรมานะครับโทรมาด่วนเลย มีจำนวนจำกัดเนาะอยู่อยู่บ้านมีอยู่บ่อยู่ขอก บ่มีเนาะมีจำนวนจำกัดนะครับเนาะ โอเคขอบคุณมากครับ บรรยากาศทั่วไปเนาะ กล้วยยังหลายนะครับพี่น้องตอนนี้ ผู้ใดอยากซื้ออยากหานะครับอยากได้อยากกล้วยเนาะช่วงนี้ก็เข้ามาเบิ่งได้นะครับ ที่ตลาดวารินชำราบอุบลเฮานะครับ มีหลายประเภทนะครับกล้วยรอนกล้วยดำกล้วยเผือกมีวัดนะครับ กล้วยหน่อยกล้วยใหญ่กล้วยแม่ เนาะเยอะแยะนะครับผู้ซื้อผู้ขาย มันเตือนครับมันเตือนพี่น้อง ถ้าพี่น้องเบิ่ง <coughs> ถ้าพี่น้องเบิ่งควายพ่อเลี้ยงนะพี่น้องเด้อ ควายพื้นบ้านเฮาเนาะ
แม่น
เออควายพื้นบ้านนะครับ พวกนี้มันคล้ายๆต้องเอาไปปรับปรุงพันธุ์เนาะ ราคากับบ่แพงนะครับ
ตัวนี้หมื่นเก้าพันห้าตัว
ตัวแรกเนาะหมื่นเก้าพันนะครับพี่น้องพี่น้องตัวที่สองนี่พี่
ตัวนี้ตัวละห้าพัน ตัวละหมื่นห้าพัน
หมื่นห้าพันห้าสองตัวนี่ สองตัวนี่หมื่นห้าพันห้านะครับเด้อ สูงประมาณตัวนี้ร้อยยี่สิบเนาะ ร้อยยี่สิบนะครับร้อยยี่สิบตัวนั้นร้อยสามสิบอย่างนั้น ตัวใหญ่ตัวหมื่นเก้าพันนั่นร้อยสามสิบสามสิบขึ้นนะครับ ตัวแรกนี่ควายผูนะครับควายผู <coughs> ตัวตัวเถิกเบิดนะพี่เนาะ ตัวเถิกเบิดนะครับ เป็นควายผูนะครับพอพันธุ์ เนาะ เอามาจากตัวครับเมื่อนี้
สามตัวบ่ได้ขายพ่อตัว
สามตัวยังหมดทันออกเนาะ พี่น้องสนใจนะครับเนาะติดต่อได้ช่วงนี้เอาเบอร์โทรนะพี่
ศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ห้าแปดสามศูนย์
ห้าแปดสามศูนย์
เออ
ห้าประมาณนั้นเนาะ
ห้าสอง
สามห้าสอง อยู่บ้านไหนครับเนี่ย
ตะการครับ
ตาการพืชผลนะครับเนาะ การพืชผลนะพี่น้องสนใจโทรมาหานะครับตามเบอร์โทรที่เพิ่นให้ไว้ เนาะ กล้วยตะการพืชผลเหลืออยู่สามตัวนะครับหมื่นเก้าหมื่นห้าพันต่อรองได้มีรถรับส่งนะพี่เนาะ โอเคอ่ามันหมานะครับเด้อพี่น้องสนใจนะครับโทรมาหาไอ้เรานะครับตามเบอร์นั้นไวไฟไปบ่เนี่ย ไวไฟก็มีเนาะพี่น้องพี่อยู่ใกล้ทาง ตะการนะครับไปหาเพิ่นอยู่ไวไฟก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ
แม่นเอ้า สองหมื่นสี่พันห้า
อ้าว พ่อใหญ่แตกครับใหญ่แตก
คนบ้าน่ะขอบ้าหกพัน
อยากได้หลายปานใดใหญ่แตก
สองหมื่นหกพันตั้งใบราคานั่น
สองหมื่นหกพัน
ครับต่อรองได้
สองหมื่นหกพันต่อรองได้
ครับ
เอามาหลายพ่อใหญ่แตกมาเนี่ย
ตัวสุดท้ายแหละขายหาตัวตัวที่หกนี่บ่ท่านได้ขาย
เอามาหกตัว
ครับ
เหลือตัวเดียว
เดี๋ยวตัวเดียวตัวสุดท้ายนี่ตัวน้อยก็ขายบางหัน
เอา เจ้าคือขายดีแต่เจ้าเอาไปให้เขาซื้อบ่
มันถือกบ่เอาหลายบ่
<laughs> ไอ้แตกกล้วยถือกี่ดีเว้ย
บ่กันได้หลายเอากันได้หน่อย
เอ อย่างอ้อมไปอ้อมมาเหลือตัวเดียว
เออ เอาหลาย
โอ้กล้วยนางงามเลยครับพี่น้อง
ปันกันปันกันมาเอามาถือกๆมามามาข้อพ่อใหญ่
สูงร้อยสามสิบห้าสามสิบบวกเนาะ
เออสามสิบบวกขึ้นเมียนี่ละ
ราคาจากได้คือ
สองหมื่นหกพัน
สองหมื่นหกพัน
อยากสองหมื่นหกพันได้พอ
ถูกมากเลยครับ
อยากนั่นบาทต่ออยู่
สองหมื่นหกพันเด้อ
คนขายกับชิมีอยู่หรอก
อ้าวเบอร์โทรมายายแตงเยอะเบอร์โทร
ศูนย์ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
แปดสี่หนึ่งสาม
แปดสี่หนึ่งสามยายแตก
เบอร์ เบอร์พอจะแตะควายถือ
เออพญายแตกกล้วยถือแต่การพืชผลนะครับ
เออเครื่องถือเครื่องงาม
อ่า
ใครเอาไปแล้วกำไรเบิร์ด
แมนความเล่าครับ
เออ
เรามาหกตัวนะครับเหลือแค่ตัวเดียว
เออนั่งตัวเดียวนี่แหละ
เอาผมสัมผัสนะเป็นไงราคากล้วยราคางัวช่วงนี้ตลาดเขาเป็นไง
ห้วย ตัวถึงตัวแพง
บอกพี่น้องเขาฟังเนี่ย
เออบอกว่าถือถ้าถือถือกันได้ขายใบ
พ่อค้าเขาบ่พ่อค้าในห้อยเวียดนามเวียด
เขาอยู่เขาอยู่เขาอยู่
พ่อค้าลาวพ่อค้าหยัง
เขา บ่เห็นลาวมันนี่
ลาวบ่เห็น
เห็นที่เวียดนาม
เห็นแต่เวียดนาม
ค่อยเมจังว่ามันยังจะนี่
เดี๋ยวนี้ถ้าเวียดนามเขานี่เขาจะคุยกับเขาไหนจะสื่อสารเขาหูเรื่องบ่เขาบอก
มวยบอกภาษาไทยเฮาเดียว
เขาบอกภาษาไทยบ่
เออเขาบอกภาษาไทยเขาเก่งเขาเก่ง
เขามีดามมาบ่หรือเขาบอกเองเลย
บ่มีหลังบอกเองโดด
โอ้เก่งเนาะทุกนี่เนาะ
แมนแมนคือว่าจะแต่กับบ่จักแล้วเขาบอกภาษาเขาเขาบอกภาษาไทยเขาเด้เออ
เออ ใจ ใจแต่เคยขายให้พ่อค้าเวียดนามบ่
ก็เคยเด้อโน่ ขายแต่มื้อนี้ก็ขาย
โอ้ได้ได้ย้อนเขาบ่
เออ เออขายตัวนึงแน่มื้อนี้พอเถอะ
เออถือว่าเป็นขาประจำกันเลย
ก็บ่ประจำกันแน่นอนบ่ทันได้สูงเขาเดียว
ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาโลดเออ
เออต่อรองกันคือท้องตลาดดีละ
โอเคโอเค
เอออ่ะ
เอาขอบคุณหลายยายแต่ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
จะติดตามช่องผมยังเนี่ย
ฮะ
โชคไพศาล
เอามาส่งไฟสาร
เอาไปไปไปติดตามไหมนะ
เอาให้ได้ดิยังอยู่ในกระเป๋าอยู่เอาอีก
เอา ให้อีกก็เอาอีกเอาไปแจกซอยนะ
เฮ้ย
เอาพอ นะพาพี่น้องเบิ่งกล้วยงามเห็นนะครับเนาะกล้วยน้อยผู้ใดอยากได้กล้วยน้อยไปเลี้ยงนะครับเนาะ
ครับ
กล้วยจักปีเนี่ย
กล้วยสี่ห้าเดือนครับ
สี่ห้าเดือนเนาะ
แม่นครับ
เป็นตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้นะครับบักผู้น้อย ได้ประมาณห้าเดือนเนาะ
ครับ
ห้าเดือน เชื่องอยู่เนาะ
เชื่องครับ
ราคาอยากได้หลายปานใด
หมื่นสี่พันห้าครับ
หมื่นสี่พันห้านะครับ มันจะใหญ่ไปไหนอยู่แล้ว
แม่นครับ
แม่มันใหญ่ปะ
แม่มันขายไปเศร้าแปดครับบางเสาร์
เอาขายไปแล้ว
แม่นครับ
เนาะเดี๋ยวแต่ลูกแสดงว่าแยกแยกแม่เนาะ
แยกออกครับ
แยกลูกแยกแม่นะครับตัวนี้เพิ่นอยากได้หมื่นสี่พัน
ห้าร้อย
ห้าร้อยต่อรองไหนเนาะ
ต่อรองไหนครับ
เอออยู่บ้านไหนเนี่ย
มันสะพือตะการครับ
สะพือตะการพืชผลเนาะพี่น้องทางสะพือตะการพืชผลนะครับ เนาะครับผม เอาเบอร์โทรแน่น้อง
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เก้าสี่แปด
เก้าสี่แปด
หนึ่งห้าแปดศูนย์ครับ
หนึ่งห้าแปดศูนย์
ครับ
พิกัดสะพือตะการพืชผล
แม่นครับ
อ่าพี่น้องอยากได้โทรมาหานะครับตามเบอร์โทรที่ให้ไปอยู่บ้านมีหลายตัวปะ
มีมีมีครับมีสิบกว่าตัวครับ
ราคากล้วยเป็นไดส่วนนี่ถือว่าดีปะ
ถือแห้งครับ
ถืออยู่เนาะยังพอซื้อเลี้ยงอยู่เนาะ
แม่นครับ
โอเค อ่ามันหมานเด้อ
ครับครับขอบคุณครับ
มาพี่เดี๋ยวสัมผัสต่อเดี๋ยวนะ
รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์ม่านนี่
พี่มาจากตัว
มาสามตัวเหลือตัวเดียวนี่ละ
เหลือตัวเดียว
แม่
แสดงว่าเราขายถือได้เนี่ย
ขายถือก็มูนี่
เออ
เมื่อหนาบ้านหานี่ม่านสิบสองเดือนแล้วนี่
กล้วยม่านได้เนาะ
เออ
ม่านจักเดือนก่อนท้องจักเดือน
สิบสองเดือนนะ
เอาสิบสองเดือน กล้วยมันท้องสิบเดือน
เขาว่าเนาะเขาสื่อของเขา
เออสิบสองเดือน
มารับประกันม่าน
เออ
สองเดือนเลย
เออสิบสองเดือนมาขวดจักเดือนเนาะ เออมาตั้งหัว
แต่ว่ามองขายมีลดราคาอีก
หนามันแปลกๆราคาอย่างไรหลายมันได้
ลดอีกเงินสามพันก็ขาย
หมื่นสามพัน
เออกันในเงินสดนั่น
เออหมื่นสามพันก็ขายครับกล้วยตัวใหญ่เลย เราขายมาเป็นกล้วยเนื้อ
เออ
ขายถือจะดี
ขายถือ
กล้วยจักปีเลยพี่เครื่องไปบัตร
มันก็ซื้อน้ำข้าวกล้วยประมาณ
เออ
หาลูกนี่ละ
หาลูกกันเนาะ ดูนะครับสูงประมาณร้อยสามสิบบวกเนาะ
ประมาณร้อยสามสิบ
ราคากล้วยราคางัวเป็นไงสองนี่ปูม่านตลาดดูดู
มันก็จะถืออยู่แล้วแต่ว่าธรรมดาตะกี้มันก็สองหมื่นกว่าแล้วซ้ำนี่
ว่าถือว่าถือเนาะ
ก็ถือว่ามันถือ
ถือว่าถือแพงครับพี่น้องถ้าอยากซื้อไปเลี้ยงก็
แม่น
เปล่ามาเอาก่อนจะขึ้นเนาะ
เงินหมื่นสามจะไปเสียดายมัน
ครับหมื่นสามพันเยนเด้อพี่น้องนั่นเนี่ย พอซื้อไปเลี้ยงเนาะ
สามจะไปเสียดาย
ไปเอาไปใส่หญ้าอยู่น่ะ
ลูกออกมานี่ครับ เป็นสองหมื่นกว่าพุ่น
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ตัว
แต่มาสามตัว
สามตัวเดี๋ยวตัวเดียวเนี่ย
เหลือตัวเดียวนี่นะ
เออเราขายบ่แพงสองตัวขายไปตัวเท่าไหร่
ตัวละสองหมื่นห้าสองหมื่นหก
ตัวละสองหมื่นห้าสองหมื่นหกนะครับบ่แพงเลย
เส้นบักใหญ่
อยู่ไสครับบ้านเนี่ย
ฮะ
บ้านอยู่ไส
สีเมืองใหม่
สีเมืองใหม่บ้านหยังสีเมืองใหม่
มันรถจิกหน่อยสีเมืองใหม่
นนจิกหน่อยสีเมืองใหม่เนาะอยู่บ้านมีหลายบ่
ก็มีแน่อยู่
แต่แต่ส่วนมากซื้อเน้น
เออ
ซื้อมาขายไปเนาะ
ซื้อมากก็ขายไปน้ำ
โอเค
ขายทั้งเฟซทั้งไลน์ไปคือกัน
โอเคอ่ะมันหมานเด้อครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ไป
สวัสดีครับ พี่น้องอย่าได้โทรมาหาพยาบาลเขาเด้อพี่น้อง
หมื่นสาม
เออราคาถือแข่งกันดิ ขอบคุณครับ พาพี่น้องเบิ่งควายงามนะครับ แม่ลูกโคมนี่ สะดุดตานะครับ แม่เพิ่นอาจจะสูงร้อย
สามสิบสองบวกครับ
สามสิบสองบวกนะครับ แม่สูงร้อยสามสิบสองบวก ลูกนี้ร้อยยี่สิบบวกนะครับ เนาะ ลูกยังขนสีทองอยู่นะพี่น้อง ลูกยังขนสีทองอยู่ งามครับคู่นี่ หลายไปไหนพี่อยากได้คู่นี่
เก้าหมื่นสามครับ
เก้าหมื่นสามนะพี่น้องเด้อเก้าหมื่นสามคมนี่นะครับ เก้าหมื่นสามพันบาท ต่อรองไหนบ่
ต่อรองเลยครับ
ต่อรองไหนเด้อผู้ใดมีเงินถึงอยากได้อยากได้ไปเลี้ยงนะครับควายงาม
แม่
ลูกมันตัวแม่หรือตัวผู้นี่ลูก เฮ้ยพี่ ลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่เด้อครับ ลูกจักเดือนนะครับ
ลูกประมาณห้าเดือนกว่าครับ
ลูกห้าเดือนกว่านะครับแม่สูงร้อยสามสิบสองบวกลูกร้อยยี่สิบบวกนะครับ เนาะลูกงามแม่งามเนาะครับเนาะ ผสมผสมตัวมาหรือผสมหลอด
แม่ท้องนี่ตัวนี้ลูกกลมครับ
ราคาหลายปานไหนมาถามมัน
เก้าเก้าหมื่นกว่าครับ ครับ
เก้าหมื่นเท่าไหร่ก่อน
เก้าหมื่นสามครับ
เก้าหมื่นสามพันเด้อ เก้าหมื่นสามพัน งามนะครับเนาะ
แม่สมแล้วครับสมเบิ่มจูเนียร์ไว้ครับ
สีทองลูกมันยังขนยังบหลนอยู่ ลูกยังขนสีทองอยู่ ดูนะครับ
โบแยกครับแต่ว่าขั้นไหนราคาก็แยกอยู่ครับ
อ่าขั้นแยกหลายไปไหน
สามหมื่นแปดครับลูก
เอาลูกสามหมื่นแปดเนาะ ถ้าแยกลูกสามหมื่นแปดนะครับ
ห้าเดือนกว่าครับ
อ่าเป็นกำลังหมักเป็นกำลังหมักอ่ะพี่เบอร์โทรนะ
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
สี่แปดเจ็ดครับ
สี่แปดเจ็ด
หกหนึ่งสี่ศูนย์ครับ
หกหนึ่งสี่ศูนย์
น้อย
พิกัดยี่ใส่
ตะการครับ
ตาการพืชผลเนาะ
ครับผม
โทรมาหาอ้ายเราได้นะครับ หรือว่าจะมาหาเพิ่นอยู่ตลาด ห้วยฝายก็ไปเนาะ
ครับผม
แล้วก็ตลาดวารินนะครับ มาหาเพิ่นเลย ขอบคุณครับพี่
ครับผม
มันหมานครับสวัสดีครับ ลองคุย ไปสัมภาษณ์นะ ขอสัมภาษณ์นะครับโอ้ มาคนนี่แล้ว <laughs> คนนี่หุ่นดีครับ ขอเด้อ
ขอให้ว่าขอพยาบาล
ขอเด้อ ได้ เอาพี่เริ่ม ฝากติดตามช่องให้ผมด้วยนะโชคไพศาลนะครับเด้อขอบคุณครับ
ไปเบิ่งจ้ะ
เดี๋ยวเด้อ โอ้ยระวังเหยียบแก้วได้เดี๋ยว เอาเบิ่งควายงามครับพี่น้อง ควายงามตัวนี้ ของมันสูงแห้ง เอามาจากตัวครับ
อ๋อตัวเดียวครับ
ตัวเดียวไอ้เนาะ มันสูงหลายไปไหนเนี่ย
ร้อยสามสิบบวก
ร้อยสามสิบบวก เบิ่งเจ้าของเพิ่นครับเจ้าของสูงหลายไปไหน
ร้อยแปดสิบห้า
ร้อยแปดสิบห้าครับ <laughs> เจ้าของเพิ่นเอาแม่นยากครับแต่ว่าข้วยก็สูงอยู่เด้อ เออเจ้าของนี่ร้อยแปดสิบห้านะครับ เจ้าของข้วยร้อยแปดสิบห้านะครับ แต่ว่าข้วยนี่ร้อยร้อยร้อยเท่าไหร่ก็จะมา
ร้อยสามสิบบวกครับ
ได้สามสิบบวกสามสิบห้าขึ้นไปเนาะ สามสิบห้าถึงสี่สิบผมว่าสูงเนี่ย กล้วยแม่นะครับเนาะ มันปิดหางอยู่นะครับตัวแม่เนาะ เอามาจากตัวครับ
ตัว
ตัวเดียวเห็นบ่จากได้ไล่ไปไหนตัวนี้
ได้สามสิบ
ฮะ
สามสิบห้า
สามสิบห้าโอ้หมอแพงนะพี่น้องเนอะ ราคาเพิ่นอยากได้เยอะสามหมื่นห้าพันบาท สามหมื่นห้าพันบาทเนาะ
ครับ
มันเคยมีลูกบ่เดี๋ยว
มีครับลูกสองตัว
ลูกสองตัวขายไปแล้วบ่
ขายแล้วครับ
เอามาขายรอบนี่บ่เลือกขายไปโดนละ
รอบก่อนครับ
ขายรอบก่อนแสดงว่าเหลือแต่แม่เพิ่นเนาะ
เนี่ย
เหลือแต่แม่นะครับ เหลือแต่แม่ราคาอยากได้สามหมื่นห้าเนาะ
แม่น
สามหมื่นห้าพันมีรถรับส่งไหมเนาะ
มีครับ
ต่อรองก็ได้เนาะ นะพี่น้องอยากได้เด้อราคา ผมเบิ่งแล้วก็งามอยู่ได้ตัวนี้
พี่น้องทั้งตลาดจะขอกราบขอบพระคุณนะครับที่พี่น้องได้เลือกใส่ตลาดของ
ปกติเนาะเอาเบอร์โทร
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าหก
สองสามเก้า
สองสามเก้า
หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า
ศูนย์ศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าพิกัดอยู่ไหน
ผู้บนครับตะการ
ตะการบ่ พี่น้องตะการมาหลายดีครับตะการพืชผลเนาะ อ่ะมันหมานนะครับเด้อขอบคุณครับ
ว่าจะเป็นการรับประกันการทงการถอนนะครับเมื่อเกิดปัญหาขึ้น
ให้ฝ่ายติดตามช่องให้น้ำเด้อโชคไพศาลเด้อ
ขึ้นสินค้ากัน
ขอบคุณครับ ฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและก็สวัสดีครับ